การ์ดจอ AMD Radeon เนี่ยขึ้นชื่อมานานแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพพลังเพียวของเขาเนี่ยทำได้แรงน่าประทับใจมากๆนะครับแต่ว่ากลับมาตกม้าตายเรื่อง driver ที่ไม่สามารถรีดประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่สักเท่าไหร่นักนะครับทำให้หลายคนเนี่ยล้อเลียนการ์ดแบรนด์ Radeon นะครับว่าซื้อวันนี้แรงวันหน้านะครับจะว่าไปแล้วไอ้คำนี้มันก็ไม่ได้เกินจริงนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราได้เห็นการ์ดจอ AMD หลายตัวนะครับรุ่นเก่าๆนะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีกว่าตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆอยู่พอสมควรเลยนะครับจะว่าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่แย่นะแต่ว่าโอเคเราก็พูดกันไปตามจริงแล้วกันนะครับวันนี้มีคำสาปเรื่อง driver มาว่ากันอีกแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าเพิ่งซีเรียสมากนะครับเพราะว่าเกมที่เราพูดถึงในวันนี้มันเป็นเกม Starfield นะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเกมที่ optimize ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าไอ้ นักพัฒนากลับมาโทษคอมว่าคอมคุณแรงไม่พอเป็นเกม next gen อะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับเอาจริงๆมันก็เป็นทุกค่ายนะครับต่อให้เป็น AMD เองนะครับเป็นเรื่องแปลกนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ผู้ผลิตเนี่ย Bethesda เนี่ยครับผู้ผลิตเกมเนี่ยกับ AMD เนี่ยเขามีการจับมือ optimization ร่วมกันมาและประสิทธิภาพของการ์ดจอ AMD เมื่อเล่นเกมนี้จะดีกว่าทั้งค่ายเขียวแล้วก็ค่ายฟ้า Intel นั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้บั๊กตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าซีเรียสมากแต่ก็เป็นอะไรที่ดูตลกเหมือนกันนะครับเรื่องของเรื่องนะครับก็คือมีคนซื้อเกมนี้มานะครับและใช้คู่กับการ์ดจอ Radeon ซึ่งประสิทธิภาพในการเล่นอะไรต่างๆโอเคมันก็ลื่นไหลดีนะครับแต่ว่าดาวมันดันหายไปนี่สิคือคุณเล่นเกม Starfield ใช่ไหมคุณก็แบบว่ากะจะไปดูดาวอะไรอย่างนี้นะครับแบบมีแสงระยิบระยับสวยงามท่องอวกาศนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้การ์ด AMD Radeon นะครับ ดาวดวงหนึ่งมันจะหายไปนะครับผู้เล่นคนนี้ฮะเขามาโพสต์ลงใน subreddit ของเกม Starfield เลยนะครับว่าเขาเนี่ยใช้ AMD Radeon แล้วเจอปัญหาที่ชวนหัวเราะนะครับไอเกมเนี้ยมันจะไม่ render ดาวดวงหนึ่งเลยถ้าคุณใช้การ์ดจอ AMD และอยู่ฝั่ง Dayside ของดวงจันทร์นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดขึ้นกับ AMD Radeon RX 6000 Series หรือว่า RX 7000 Series เท่านั้นเพราะว่ามีผู้ใช้การ์ดรุ่นดังกล่าวหลายๆคนที่บ่นเข้ามานะครับอย่างที่เห็นในรูปตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรูปที่ปกตินะครับก็คือตรงบริเวณด้านบนมุมขวาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีดวงดาวส่องแสงสว่างระยิบระยับมานะครับทำให้พื้นที่บนดาวที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันส่องออกมาเห็นเป็น layer เห็นเป็นหินอะไรสวยงามก็คล้ายๆว่าเหมือนพระอาทิตย์ส่องลงมาบนโลกให้เป็นแสงนะครับแต่ถ้าคุณใช้การ์ดจอ AMD คุณจะเห็นเป็นรูปที่2นี้นะครับรูปนี้ก็คือมันไม่มีดาวที่แสดงออกมาเห็นแต่อย่างใดแต่ที่น่าตลกเลยก็คือไอ้ที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันก็ยังมีแสงสว่างซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าที่มาของแสงมาจากไหนเหมือนกันฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แม้ว่าไอ้บั๊กอันนี้นะครับมันไม่ได้หนักหนาถึงขั้นที่ตัวเกมจะเล่นไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยมันก็ไม่เต็ม 100% นะครับเพราะว่าเราเนี่ยซื้อเกม Starfield มาแล้วก็อยากจะเสพความสวยงามดวงดาวใช่ไหมแต่ว่าดวงดาวมันหายไปอ่ะคือมันเล่นได้แต่ว่าแสงมันมาจากไหนวะมันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกๆนะครับโดยเฉพาะกับ การ์ด AMD Radeon นะที่ผมว่าไปแล้วนะครับเขาเนี่ยจับมือกับนักพัฒนาเกม Bethesda เนี่ยว่าจะต้องออกมาดีที่สุด แต่ว่ากลับมาตกม้าตายในเรื่องบั๊กโง่ๆแบบนี้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับเขาก็ออกมาบอกเลยนะครับผู้ใช้ Reddit คนนี้เขาแก้ง่ายๆนะครับด้วยการเอาการ์ดจอ AMD Radeon RX 7900 XT ออกซะแล้วก็ไปเอาการ์ดจอรุ่นเก่ากว่าแบบของ gen ที่แล้วทาง NVIDIA RTX 3070 Ti เข้ามาใส่แทนนะครับและปัญหานี้ก็จะหายไปอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าการ์ด Radeon 7900 XT เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ Optimize มาเล่นกับเกม Starfield ได้ดีกว่าของฝั่ง NVIDIA 3070 Ti แน่นอนนะครับเพียงแค่ว่าคุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าคุณอยากได้ Visual ได้ภาพดวงดาวที่สวยงาม หรือว่าคุณอยากได้ frame rate ที่ลื่นไหลนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้ามองเป็นกลางนะครับมันก็เป็นประสิทธิภาพโดยรวมด้าน performance อะไรต่างๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่อง Visual เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะมีการออกมาแก้ไขบั๊กในอนาคต ซึ่งไอ้บั๊กเนี่ยมันไม่ได้น่าจะแก้ไขอะไรยากนะครับต้องรอดูทาง Bethesda ออกมานะครับว่าออกมาแก้ patch เมื่อไหร่นะครับไม่แน่ว่าตอนนี้ที่คุณดูเทปเนี่ย patch จะออกมาแก้แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่มีการแก้ไขก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเกม Starfield เนี่ยผมกล้าอวยเลยนะครับด้วยความที่เป็นค่ายของผู้ผลิตผู้พัฒนาเกมเดียวกับ Fallout Skyrim เนี่ย modding community ของเกมนี้จะต้องมาแบบรึมๆอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนะครับเราก็ได้เห็น mod ออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น mod ของฝั่ง DLSS Frame Gen เองเนี่ยก็เปิดมาให้ใช้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้บั๊กแค่นี้ไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่าดาวไม่แสดงอะไรในอนาคตเขาอาจจะเปลี่ยนรูปดาวเป็นหน้าคนเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่น ผมว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้